สองหนึ่ง มาแล้วครับ มาแล้ว
พูดเสร็จฉากไว้ แน่นอนฝีมือ
เลยเหรอ
ไอ้
ไม่รู้ว่าถ่ายถึงไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไล่
ไม่ไปมุดที่ดินมาวะ
เอ้า ไม่ได้ติดต่อไม่เหรอ
เขาไม่เอาไม้ให้พี่
โอ้
พลาดเลย
ไปเอาไม้จากพิธีกร
ถ่ายแล้วมัน
เอาไม้ให้น้องทันด้วย
ไม้คนนี้ก็ไม่ได้
โอ้ใช้
ใช้เขามา
backstage ทำไมแม่เขาด้วย วิธีบอกว่า backstage ทำไม
พลาดเยอะเลย
พลาดเลยน่าเสียดายมาก
เดินมาวิ่งมาให้กันนี้เองนะ
และประโยคเด็ดอยู่กับคนนี้ไงคะ
เออเขาไม่ได้แจ้งเขาไม่ได้แจ้ง
หน้าเหมือนพี่ทีมเลย
บอก
ไม่อยากกินกล้วย ไม่ได้ยินแต่ไม่อยากกินกล้วย
เสียงดังมาก
ในสติได้ยินไหม ฉากสองมา
มันพูดอะไรกันบอก
ยังอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเตรียมไว้
โอ้ย
ยังไงไม่มัน
ก็จะ backstage ส่งไม่มาในเรื่องเลย อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เปิด
ฉากสองฮัลโหลได้ยินไหม เตรียมนะ
เดี๋ยวพี่เปิดบอกเป็นคิว
อันนี้ว่ะพี่ยุทธ น่าจะซ้อมตัวนี้ น่าจะซ้อมตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ไม่รู้ว่าตัวไหน
เราขึ้นสองตัว
แต่ว่าไม่หาว่าเห็นตัวนี้
ว่าสิ แท้ โมแล้วถามแหน่ เฮามันบ่ดีหม่องใดเขาคือถิ่มเฮาไป
โอ้ย มันบ่ได้อยู่ที่ตัวบ่ดีดอกหมอ มันอยู่ที่ผู้หญิงผู้นั้นมักใหญ่ใฝ่สูง อยากขี่รถ
เอ้า เฮาคือฮู้เนาะว่าเขาอยากขี่รถเขาอยากขี่ควาย
เป็นจั่งใด
ก็แนวควายเฮามันน้อย ผู้หญิงผู้ใดล่ะเขาสิอยากขี่ควายตัวน้อย
ควายน้อย อยากนอนควายน้อยบ่ เทใส่แก้ว
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
โอ้ย บ่ไหวก็นอนซะ
โอ้ย
ฉากสองมาเลยครับ ฉากสองมาเลย
โอกาสดีตัวนี้
ฉากสองมายังครับ ฉากสองพร้อมหรือยัง
ปิด follow ครับ ปิด follow
ฟ้าผ่ามาแล้วครับ
โอ้ย คือเถียงนามันคือทรงแปลกๆวะ กีตาร์ก็เสีย เมียก็ป๋า
หมาก็
หมาก็เห่า
ข้าวก็หิว
โอ้ย แม่นอิหยังนี่ แม่นหม่องใดนี่
ให้พี่พาลองส่ง
โอ้ย อ้ายอยากไปกระทืบพวกคุมไมค์เด้
ข้อยอยู่ไสนี่ เสียงหยังน้อ
ขิมไม่มีไมค์บอกว่าไปหา backstage เปลี่ยน backstage ไปหาคนอื่นเลย
ได้ยินเสียงหยังน้อครับ โอ้ย
วิทยุบอกว่าไปหาไมค์ให้ขิมไม่ได้เหรอ
คุณต้องใช้ไมค์นะครับ
เสียงมาทางนี้บ่น้อ
เอาไมค์ไปวางไว้ข้างๆขิม
หรือแม่นมา แต่ทางนี้
จ่อหน้าขิมอะ
ใช่ใช่แค่นั้นมันก็ออกแล้ว
น้องคนนี้ใช้บทพูดอีกแล้ว ไม่รู้ว่าต้อง
เขาต้องพูดด้วย
ไม่เขาไป
แกล้งเขาก่อน
ไมค์ไปซ่อนเลยเหรอ
หม่องนี้ มันหม่องใดน้อพี่ถามเขาครับหม่องใดนี่
พันไม่มีไม้
วิทยุบอกว่า backstage เอาไมค์มาส่งก็เรื่องขิมหน่อย
หม่อง
เอาไมค์มาส่งก็เรื่องขิมหน่อย
ญี่ปุ่น
บอกเอาไม้มา
เอาไมค์มาส่งก็เรื่องขิมหน่อย
คือจั่งเคยมา
ข้างหลังมีไมค์ไหมครับขอให้เอาไมค์มาให้คนที่เล่นเกมหน่อยครับ
แปลกแปลก
มันมีบทพูดด้วยค่ะ
ยินยอมเนาะ ปีคือสีผู้งามครับ
อุ้ยน้องถือไม้อยู่นะน้องผู้ชายถือไม้อยู่
ปีหาเด้
โอเคเราจะมาแล้ว
สีผู้งามครับคนเบิดบ่เนาะ
นายกสโมคะ นายกสโมคะ นายกสโม
ไม่เป็นไรมันแก้ไขชนะ
ไปรอบค่ะ
กล้วยกระบอก
MC นะคะ
ป่านนี้คุณพี่ของน้องจะเป็นเช่นไร ทำไมข้อมือเส้นนี้
พิธีกรเหรอคะ
เก็บมันไว้เสมอ น้องยังรัก และคิดถึงคุณพี่เสมอ น้องคิดถึงคุณพี่เหลือเกินเจ้าค่ะ
MC นี่คือพิธีกรใช่ไหมคะ
คุณพี่ คุณพี่ใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ใช่ครับ
คุณพี่ของน้อง
เจ้าเป็นไผ
คือไมค์คือที่บอก
โคตรหาเลย
ถ้าเขาเดินออกปุ๊บต้องวิ่งแนวไมค์ของเขาแล้วก็ถือไว้ ช่วยเขา
น้องยังรักและคิดถึง
คนถือไมค์ก็เป็นวินสอง
นี่คือพิธีกรใช่ไหมคะ
คุณพี่จำเรื่องระหว่างเราไม่ได้หรือเจ้าค่ะ
ค่ะ
น้องอยู่ไหนเราอยู่นั่น
คนดู
ยังอ่อย
ไหมคะ
ได้เมียเลย
เจ้า
เขามาครบแล้วนะ เขามาครบแล้ว
อันนี้นะ
เวลาแสดงนะครับถ้ามีทีมงานที่ต้องใช้ไฟ follow ให้ขึ้นมาก่อนแสดงเลยนะครับ ได้ค่ะ
แค่นี้แค่นี้พอ มันสว่างอยู่
แต่มัน
เอาทำไมอีสานตัวไม่ใส่
เสียงเพลงเราขึ้นอีกได้ไหมคะเป้
เขาทำทุกอย่างเพื่อน้อง
ตอนนี้เหรอ ไม่เดี๋ยว อ๋อต่อการสั่ง ค่อยโทรหาก็ได้
เสร็จหมดแล้วก็ตอบคำถามกันว่าต้องแสดงบางอย่าง
แสดง
ไม่รู้เหมือนกัน มีที่เซ็ตอยู่ข้างหลังอยู่อ่ะ
ต่อไปแก้
แล้วก็รอเอาไมค์จากเขาตรงหลังห้างเลย
ก็ลงมาที่ไหนก็ได้ครับก็ลงมาที่
ไม่ได้เราจะเอาประตูมา
ก็ลงมาที่ไหนเลย
ปิดไฟเดี๋ยว
follow นะครับ follow เลย follow เข้าตัวครับ เดี๋ยวต้องคนถูก
อย่างดีเลยเปล่า
โอ้โห